การที่ซื้อโกดังที่พร้อมอย่างนี้นะครับ จะช่วยในการลดต้นทุนในการก่อสร้างต่างๆได้เยอะเลยนะครับ สวัสดีครับดิวอสังหาเมืองคอนนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ หน้าโกดังและก็เป็นในส่วนของออฟฟิศนะครับ ซึ่งทางเราได้ดำเนินการ ทำการตลาดนำเสนอขายนะครับผม ซึ่งรายละเอียดของ โกดังอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลโพธิ์เสด็จนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ติดถนนกะโลมนะครับ ซึ่งจะเข้ามาในซอยนะครับ ซอยกะโลม สามสิบสองนะครับ เห็นไหมครับ ปากซอยใกล้นิดเดียวเข้ามาประมาณสักไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ประมาณเก้าสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะมาเจอโกดังและก็ออฟฟิศของเราอยู่ซ้ายมือนะครับ ซึ่งจุดสังเกตนะครับ ก็จะมีอ่าป้ายขายของเราติดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวในเบื้องต้น มาดูในส่วนของออฟฟิศกันก่อนนะครับ นี่นะครับออฟฟิศจะอยู่ในโซนด้านหน้าเลยนะครับ อ่าเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนเป็นห้องทำงาน อ่าด้านหน้านะครับ ซึ่งจะมีในลักษณะประมาณความกว้างประมาณสักสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับนี่ครับลึกก็ไปอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับนี่ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่ครับมีห้องน้ำมีในส่วนของ อ่างล้างหน้าจุดอาบน้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของโกดังกันครับ ในส่วนของโกดังนะครับ ก็จะทาง เจ้าของก็ได้ทำเป็นลักษณะเหมือน slope นะครับ เชื่อมกับถนนนะครับ สามารถถอยรถเข้ามาในส่วนของพื้นที่โกดังได้เลยนะครับโอเคเข้าไปดูภายในกันครับ นี่ครับ ประตูทางเข้านะครับ กว้างอยู่ประมาณห้าเมตรครึ่งนะครับ โกดังและก็ออฟฟิศแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่เนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ ภายในอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ จะมีในลักษณะที่เป็น ทำไว้ประมาณชั้นครึ่งนะครับ นะครับ พื้นที่ข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ และก็รวมข้างบน จุดเด่นของทางโกดังอย่างนี้นะครับ นอกจากจะทำเลที่สะดวกแล้ว ยังเป็นลักษณะที่โครงสร้างที่จะแข็งแรงมากนะครับ ทางเจ้าของนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้เขา ได้เก็บในส่วนของพวก กระเบื้องและก็พวกงานวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ นี่ครับโครงสร้างเสาต่างๆ โครงสร้างหลังคานะครับ ใช้วัสดุคุณภาพหมดนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ข้างบนกันครับ พื้นที่ข้างบนนะครับ ได้ออกแบบเป็นลักษณะรูปตัว L นะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ สังเกตนะครับ การ วางของนะครับ ก็วางของหนักได้เลยนะครับ ไม่ว่าเห็นไหมครับ พวกชักโครกต่างๆ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่มาดูในส่วนของนี่มุมด้านหน้านะครับ เมื่อเราเปิดประตูสุดเนี่ยครับ เราก็จะได้เห็น มุมกว้างๆของโกดังแห่งนี้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูในส่วนของ พื้นที่เป็นลักษณะเก็บของหรือว่าอาจจะ เป็นลักษณะประยุกต์ทำเป็นอู่ซ่อมรถอะไรต่างๆ อู่สีต่างๆพวกนี้ครับ การที่ซื้อโกดังที่พร้อมอย่างนี้นะครับ จะช่วยในการลดต้นทุนในการก่อสร้างต่างๆได้เยอะเลยนะครับ ผมว่านะในมุมผมก็ดีกว่าซื้อที่ดินและก็ก่อสร้างนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ อย่างที่ทราบๆกันอยู่นะครับ ค่าวัสดุก่อสร้างค่อนข้างจะ ราคาปรับขึ้นเยอะเลยนะครับ เรามีโกดังที่ พร้อมนำเสนอให้ท่านแล้วนะครับ สนใจในส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับโกดังและก็ออฟฟิศอย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อผมนะครับ ในทีมของอสังหาเมืองคอนนะครับ ตามรายละเอียดขึ้น ตามหน้าจอได้เลยนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรามาเริ่มต้นกันหน้าโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับ แยกตรงนี้นะครับ เป็นแยกสี่แยกเบญจมะนะครับ เราเลี้ยวซ้าย เป็นถนนกระโรม ซึ่งถ้าตรงไปนะครับ ก็จะเป็นเข้าในตัวอำเภอเมืองเลยนะครับ ครับจากแยกเบญจมะมาประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับ เราจะเจอห้างแม็คโครสาขานครศรีธรรมราชนะครับ เลยไปอีกประมาณสักหกร้อยเมตรนะครับ เราเตรียมเข้าซอยกะโรมสามสิบสองเลยนะครับ สังเกตนะครับ ป้ายสีน้ำเงินนะครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยกะโรมสามสิบสอง นี่ครับ ถนนอย่างนี้เลยนะครับ รถสิบล้อสามารถเข้าได้นะครับ ซอยนี้นะครับ เข้ามาประมาณสักเก้าสิบเมตรนะครับ จะเจอ โกดังนี่นะครับ นี่ที่มีหลังคาตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของออฟฟิศนะครับ จุดสังเกตนะครับ ก็จะมีป้ายเราติดอยู่ที่ ประตูของโกดังเลยนะครับ